เป็นเป็นวัดเป็นหวัดอันนี้ก็เป็นเป็นหายหายเป็นเป็นหายหายระยะนี้ก็เป็นระยะเป็นเป็นคือว่าวัดอันนี้ก็ได้ทราบว่าชาวกรุงก็ได้ประสบไขของโรคนี้กันมากแล้วก็เขาก็กลับ กล่าวปันกันว่าการเป็นหวัดครั้งนี้มันไม่่อยหายแต่ว่าไปอยู่สกลนครเป็นเวลาประมาณสี่สัปดาห์ก็ที่โนนก็มีความเย็นอยู่เย็นเป็นสุขดีพอสมควรแม้จะอากาศก็ไม่ค่อยเย็นนักแต่อยู่เย็นเป็นสุขพอสมควรมีคนที่มาจากกรุงเทพก็นำไข้หวัดมาให้ คือเป็นการผันสูช่ชนบททันี้ก็เรยเป็นเป็นแล้วก็จังแต่ลูกก็เป็นหลานก็เป็นหลานเป็นก็ให้ลูกต่อไปคือหมายความว่าไม่ใช่ลูกของหลานคือแม่ของหลานเป็นลูกของของขระปรจักก็กลับคืนไปคืนไป กลับไปกลับมามันก็เป็นวัตฏะวนเวียนไปจนกระทั่งเวลานี้ก็อย่างที่กล่าวเป็นระยะที่เป็นก็เลยทำให้หัวตื้อหัวไม่แหลนเรื่องของเรื่องของการจัดงานใหญ่ๆมันก็ต้องหยิบบกคล่องติดพลาดจะเป็นเพราะว่าคนที่มาน,นหนักเปียนคนร่มก็ได้ก็อย่างที่ปรากฏ มาถวายเงินในที่ที่วัดแล้วก็เจ้าหน้าทีก็บอกมีจำนวนร้อยสามสิบคนเข้ามารับของที่ระลึกแจกไปแจกไปยังถึงสามร้อยคนยังไม่หมดตอนนี้ก็อาจจะเป็นเพราะบัญชีไม่ถูกก็ได้ ท่านผู้อ่านบัญชีก็อ่านอยู่นั่นแบะขยับแว่นตามองทางโน้นทางนี้อ่าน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 ไปยังไม่หมดสักทีอ้านอ่านอ่านซ้ำเข้ามาสามคนอ่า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 นเข้ามายังไม่หมดสักทีเราก็นับไม่ถูกเหมือนกันแต่ว่าเข้าใจว่ากินไปร้อยอันนี้เลยถามท่านผู้ที่ยื่นของที่เราเลือกบอกว่าอีกคนร่อมหรือเปล่า ท่านพุทนังเคยเป็นคนร่มเป็นคนร่มจริงๆไม่ใช่คนร่มแบบนั้นเป็นคนร่มเคยโดดลงไปในป่าไปต่อสู้ศัตรูก็เลยบอกเอออะไรคนร่มแนละ้วไม่มีคนร่มที่นี่ไม่มีคนร่มมีข้าพเจ้าคนเดียวก็เลย เขาไม่ได้พูดอย่างนี้แต่ว่าก็ทําหน้าเหมือนอย่างนั้นมันก็ขอให้ทุกท่านได้ช่วยกันอันนี้ก็เป็นตามแบบนีรับพูดพูดต่อไปก็อาจจะไม่ต้องไม่ต้องพูดตามแบบฟังอยู่นั่นพูดอยู่นั่นตอนท้ายก็ต้องลงด้วย เหมือนกันทุกคนทุกครั้งบางทีลงยาวบางทีลงสั้นแต่บางทีลงไอ้ลงยาวนี่ยากเพราะว่าลงไปลงมามันร่อน,นลงไปร่อนไม่ลงแต่บางทีถ้าร่อนชันไปหน่อยมันก็อึงเลยแล้วก็จจะดายก็ได้เหมือนกัน เป็นไปได้แต่ว่ายังไงก็ตามวันนี้ก็ที่จริงก็บอกแล้วไม่ได้ตั้งใจจะพูดอะไรไม่ได้เตรียมจะพูดอะไรเข้าหัวมันตืออ้อไม่รู้เรื่องจึงว่าถ้าพูดกลับไปกลับมาไปบ้างก็ก็ให้อภยัยแต่ว่าตอนนี้จะขอสิ่ินคือว่าไม่ให้สินเนพพไปไป,ไปดูหนังสือ ส่นงซืออันไหนเป็นโอวาทหรือเป็นอะไรของท่านผู้ใหญ่ได้ตอนท้ายท่นานสกลงด้วยให้สินให้พรดีทั้งนั้นก็ใช้ได้ทั้งนั้นหรือถ้าที่มีหนังสือรวมครับบรมราชวาทตอนท้ายก็มีทั้งนั้นน่าเบือ่อก็ รับเพียงแต่ว่าให้ให้ดีๆให้เรียบร้อยวันนี้ไม่พูดถึงเรื่องพัฒนาเพราะว่าท่านนายกได้พูดถึงเรื่องพัฒนามามากแล้วแล้วก็ต้องกลับมาจากพัฒนาก็คงดูทีวีกันได,ได้ได้ดูทีวีกันแล้วว่าพัฒนากันก็เดินไปเดินมาชี้ไปชี้มา ก็มันเป็นมันเป็นเรื่องว่าที่ไปชี่มาเพื่อที่จะให้ให้ให้เห็นว่าควรจะทําอะไรตรงไหนตอนนี้ร่อนไม่ลงนะแต่ความจริงก็ร่อนลงมานานแล้วอยากจะหยุดเมื่อไหร่ก็ลุกขึ้นไปเลยเพราะเบอกแล้วว่าจะไม่เห็นชินเหตุกรตอนท้ายคือ การปกครองสมัยนี้แปลกดีกลับไปเหมือนเนึ่งเก่ากดให้ประชาชนรับผิดชอบตอนนี้คนที่เดือดร้อนคือข้าพเจ้าเองเดือดร้อนท่านรองนายกมาบอกว่าทรงเป็นซูเปอร์สีหิวร้อใช้คำอะไรจะไม่ได้นะ แต่ว่าเข้าใจมาเป็นซูเปอร์ซีเราก็ลงท้ายเราก็รับผิดชอบทุกหมดประชาชนทั้งประเทศโยนให้เจ้าอยู่หัวรับผิดชอบหมดซึ่งผิดท่านธรนนนญถท่านธรมนูญบอกว่าจะอยู่หัวไม่รับผิดชอบอะไรเลย นี่ท่านแถวนี้ก็เป็นหนักกฎหมายเมื่อก,กฎหมายก็บอกก็จะอยู่ไม่รับผิดชอบอะไรเลยสกลงเราไม่รับผิดชอบประเทศชาติเมืองไทยไม่มีใครรับผิดชอบเลยใครจะรับผิดชอบก็ไอ้นี่ลำบากนี้แต่ว่าเชื่อว่าท่านพูดเล่นท่านรับผิดชอบ ในที่สุดท่านก็ต้องรับผิดชอบอีก2,500คนแล้วก็2,500คนท่านก็ตก้องตอนนี้จะต้องไปไปถามท่านท่านผู้ชาการตำรวจแห่งชาติว่าจำแนกออกไปยังไงใน2,500คนเราจำแนกไปจากแนกมา ประกาศให้ประชาชนทราบประกาศให้ชาวต่างประเทศทราบไอ้สองพห้าร้อคนไม่ไม่กี่คนที่ท่านรับผิดชอบที่ที่ตำรวจทหารแถวเนี่ยรับผิดชอบนึนว่าได้ไดยิงได้ฆ่าเองไม่ไม่เท่าไรไม่ถึงร้อย เราก็ที่เตือนอย่างนี้เราจะได้หายเครียดคนที่เครียดที่สุดในที่นี้กันคือรองนายกเราไม่บอกว่ามันรองนายกไหนเหมือนข่าวนะเวละข่าว,นะว,าวรองนายกได้พูดไว้ยล้นั้นอย่างนี้ก็ไม่เราไม่รู้รองนายกอะไรเาะไม่ตอนปล้ยข่าวนะั้นรองนายกเฉลิมเิน คือเมืองไทยเดี๋ยวนี้พูดอะไรเป็นปริศนาเลยเนือนกับพีลำบากแต่ตรองนายกสมัยนีย้นี้หายเครียดนะเพราะนะั้นตอนตน้นหมดทำทำทำหน้าอย่างนี้ดูในทีวีมันทำหน้าอย่างนี้ตลอดก็เลยทำให้ ราเดือดร้อนอ่ะดูแล้วรัฐบาลรัฐบาลของพระบาทสพระเจ้าอยู่หัวเขาาพูดอย่างนั้นก็เมื่อเมื่อวานนี้ตอนเช้าก็บอกรัฐบาลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอย่หัวเรารับผิดชอบหมดเราน้าน่าจะมีหน้าบึ้งเหมือนท่านท่านรองนายก ถ้าไม่เป็นไรเราเราไม,ไม่เรารู้ว่าอะไรเป็นอะไรฉะนั้นก็ท่านยิ้มนั่นอดีจอย่งยิ้มแล้วก็ทีดิปรึกษาหารือกันทุกฝ่ายตรงนี้มีท่านองค์ผลตีท่านอมุติต่างๆท่านก็ขัดคอรัฐบาล ท่านขัดทอรัฐบาลผ่านพระยาหยยัวคอท่านไมท่นรับผิดชอบอะได้ดูดูรัฐมนูลผู้ที่รับผิดชอบคนเดียวก็คือท่านราฐบุรุษท่านรับุรุษรับผิดชอบเพราะว่า เบลามีามีองค์มตรีใหม่มาท่านเป็นผู้ผู้รับสนองไม่ใช่นายกคนส่วนมากเข้าใจว่าตั้งองค์ตรตีต้องเป็นต้องเป็นนายกรับสนองไม่ใช่ ท่านท่านประธานองคมนตรีรับสงองซึ่งก็เพราะว่าเกี่ยวข้องกับรัฐมนูลรัฐมนูนเพราะว่าอย่างนั้นปกติรับผิดชอบรัฐมนูญแถวนั้นก็เป็นเรื่องแปลกคือว่าเมืองไทยนี่พลาดวิธีปกครองแต่ยังไงก็ตาม นายกรับผิดชอบทุกอย่างถ้ารับผิดชอบทุกอย่างก็ต้องยอมรับการจำหนี้คือถ้าถ้าจะรับผิดชอบทุกอย่างผมอย่างหนนึ่งนคนเดียวหยดหรือว่าผมสร้างคนเดียวก็ถ้าเป็นอย่างนั้นของก็ชี้คนเดียว นะถ้าถ้ารับผิดชอบคนเดียวก็คนก็ชี้คนเดียวฉะนั้นก็ก็เป็นเป็นของที่ธรรมดาแต่ถ้าทำดีถ้าทำดีเรียบร้อยทุกคนได้รับประโยชน์ทั้งหมดทุกคนได้รับประโยชน์แล้วก็ตัวเองก็ได้รประโยชน์เพราะว่าทำอะไรรับผิดชอบสิ่งที่ทำ ดีก็โกเลยคนรับผิดชอบในสิ่งที่ดีที่ถูกต้องอันนี้ที่ที่สำคัญฉะนั้นไม่ต้องโกรธต้องภูมิใจ